เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ เอาใจสาวๆกันบ้างกับแบรนด์ Kate Spade นะคะ ซึ่งรุ่นที่ตุนถืออยู่นะก็คือรุ่น Defensive Hardshell นะคะ ซึ่งแบรนด์ Kate Spade เป็นแบรนด์จากประเทศอเมริกานะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะคะ รุ่นที่ตุนถืออยู่รุ่นนี้นะคะ ลวดลายสวยงามมาก จะเห็นว่าเป็นลายเอกลักษณ์ของ Kate Spade เลยนะคะอดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูตอนใส่กันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนใส่เครื่องนะคะ เดี๋ยวดูด้านในกันก่อน ด้านในจะเห็นได้ว่าเป็นยางขอบขาวแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือทางแบรนด์นะคะ เขาตั้งใจทำมาจะช่วยในเรื่องของการกระจายแรงกระแทกนะคะ หรือรองรับแรงกระแทกในการตกหล่นด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปใส่กันเลย ใส่ให้ดูกันทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะสำหรับรุ่น Ultra นะคะ แล้วก็รุ่น Plus นะคะ เรียกได้ว่าสวยงามทั้ง 2 เครื่องเลยนะเรามาดูรุ่น Plus กันนะคะ สวยงาม คือใส่กับเครื่องสีขาวก็สวยนะคะ ตรงฟอยล์เขาจะเล่นแสงนะคะ เรามาดูกันที่ลวดลายก่อนนะคะ ลวดลายเขาจะเป็นแบบดอกไม้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบฟอยล์ที่แบบเล่นแสงนะคะ และยังมีประดับคริสตัลนะคะ ตรงกลางดอกไม้ด้วยสำหรับเครื่องสีเบอร์กันดี้นะคะ เราจะเห็นว่าเวลาเขาเล่นกับแสงอะตัวฟอยล์ดอกไม้เขาอะจะมีสีฟ้านะคะ สีชมพู สีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Kate Spade เลยนะคะ ตัวขอบเคสนะคะ ตัวเลนส์กล้องเนี่ยยกสูงขึ้นนะคะ ปกป้องเลนส์กล้องเนาะขอบหน้าจอนะคะ ก็ยกสูงขึ้นนะคะ ป้องกันการวางเหมือนกัน ขอบด้านข้างนะคะที่เราเห็นเป็นสีขาวอะ แบรนด์นะคะตั้งใจทำมานะเพื่อรองรับ แรงกระแทกในการตกหล่นเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ปุ่มกดใช้งานง่ายมากๆนะคะ เนื่องจากว่าตัวเคสของเขามีการเซาะร่องตรงปุ่มกดนะคะทำให้เวลาเรากดใช้งานใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะคะ กรอบด้านหลังนะคะของเคสเนี่ยเป็น PC นะ แล้วก็ขอบด้านข้างนะคะเป็น TPU รุ่นนี้นะคะใส่เข้าไปแล้วอาจจะใส่ยากนิดนึงเนื่องจากว่าตัวเคสของเขานะคะแบบฟิตพอดีกับเครื่องเลยนะคะ เห็นสวยๆลายหวานๆแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นเนี้ยกันกระแทกได้ถึง 3.6 เมตรเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เรียกว่าสาวๆไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่านอกจากจะสวยด้วยนะคะ ยังปกป้องเครื่องของเราได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,690 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้เคสแบรนด์ดังนะคะ แล้วก็ลายสวยๆแบบนี้นะคะ ต้อง Kate Spade รุ่น Defensive Hardshell เลยค่ะ